เอฟ ซี บอกว่าให้พากย์เสียงหมาอีกแล้วนะครับทุกคนก็พอดีมากินข้าวตอนเช้านะครับริมถนนเลยฮะก็มีน้องหมาตัวหนึ่งเดินมาพอดีครับก็เลยอ่ะเดี๋ยวพากย์ให้ฟังดีกว่าครับ
เออมากินหยังครับเนี่ย
มามากินข้าวกันตัวหิวข้าวบ่กินข้าวแล้วไป
บ่หิวย่างมาซื่อๆดอก
โอ้ยทำท่าบ่หิวคือไรเถาะ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บอยู่
กินข้าวกับหยังล่ะครับเนี่ย
กินกระเพาะปลาเอาบ่ล่ะ
บ่กินนะครับบ่หิว
ตักให้เราเนี่ย
อ่าเดี๋ยวตักให้นะ
เอานั่นน่ะเอาคือว่าบ่หิวคือฟ้าวกินแล้วแท้
โอ้ยอยากซิมเบิ่งซื่อๆดอกบ่แซ่บปานใด
เฮ้ยคันว่าบ่แซ่บก็คือบ่ย่างไปจักเที่ย
เอ้อไม่หยังก็
บ่ได้เว้านำ
เอ้าได้ยินเว้าถึงเรื่องไก่บ่แม่นบ่
จักผู้ใดเว้าเรื่องไก่
ไก่ร้านนี้นุ่มหลายเนาะ
โอ้ยเนาะเอ้อน้ำลายเพิ่นไหลออกมาเด้น่ะเนาะเพิ่นอยากกิน <laughs> ตักให้เราอีกตอนแหน่เร็ว
โอ้อากาศดีเนาะมื้อนี้แหม
ดีอยู่
อากาศเย็นๆจังซี่ได้กินไก่ฮ้อนๆจักตอนก็สิแซ่บเนาะ
อ่าชิ้นนี้ไม่มีกระดูกลูก
โอ้ยบ่กินบ่กินเฮ้ย
จะกินไหมเนี่ยอุ้ย ตกใจทำไม
กินหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยำแหน่โอ้ยมันเลือดเอาเลือดเอาจั่งใดไก่เป็นตอนมันสิหักดิ
บ่หักดอกเลียๆเลียๆแล้วก็เลือดโลดมันสิยากอีหยังมีอีกบ่ล่ะ
มันสิติดคอนะ
เฮ้ยบ่ต้องห่วงดอกฮะมีหยังอะนะฮะ
อันนี้เห็ดเห็ด
โอ้ยเห็ดบ่กิน
ห่วยบ่อยากลองซิมมึงจักคำแหน่ติ
เอาไก่เด้อไก่ไก่
ไก่หมดแล้ว
เฮ้ยสั่งเพิ่มมาหั่นตัว
นั่นแม่นหยังล่ะบัดนี้โอ้ยกูว่าแล้วมันสิหักโอ้ย